โอ้โหบนต้นไม้เลยนะฮะ โอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมครับแล้วนี่ก็คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับผมกันใน game ลิ้นพันกันเมื่อนะครับแล้วก็วันนี้ก็มาอยู่กับ GNSurvival Game EP ที่ 43 กันแล้วนะครับผมตอนนี้ ฮะ ถึงไหนเอ่ยแม่งเพิ่งกลับมาเล่นครับไม่ได้เล่นติดต่อกันนะฮะคือนานๆทีแม่งจะว่างถ่ายทีหนึ่งนะครับผมแล้วตอนนี้แม่งก็ว่างถ่ายแล้วนะครับผมโอเค เราไป เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ต้นไม้มันขึ้นในที่ที่ไม่ได้พรวนดินนะครับเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ ยัดโต โอ้ยช่างแม่งเหอะนะครับโอเค เรามาเกี่ยวฟาร์มเลยดีกว่าโอ้โหทำตั้งนานเดี๋ยวว่าหลังจากตกแต่งไอ้นี่เสร็จอะว่าจะตกแต่งฟาร์มซะหน่อยนะครับผมว่า ควรจะเพิ่มอะไรนะครับผมโอเค มายังเจ๊ะมาหมดยัง ช่างมันนะฮะรอนไป ทำไมเฮ้ย เดี๋ยวนี่ไม่ได้อยู่ในผลิตภัณฑ์ของกูนะครับ <laughs> นี่ไม่อ๋อ ชิบหายละ อุ้ยเหี้ยเดินว่าวชิบหายชิบหาย ชิบหาย ชิบหายกูลืมกูจำไม่ได้แล้วว่าอะไรวะ creeper ระเบิดแล้ว map เป็นรูหรือเปล่านะฮะจำไม่ได้ เฮ้ย โอเคมันไม่เห็นแล้วมันตากากนะครับมันไม่เห็นแล้วครับมันตากากโอ้ my god มาแล้ว yeah creeper fuck you do guys อย่า อย่าพื้นมันรูเหี้ยรู้สึกจะไม่เป็นรูนะฮะแต่เราก็ไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าเสี่ยง สัตว์ตัวนั้นจะเห็นไหมว่านานไงกูกำลังจะบอกว่าตากากเลยแม่งตามเสือกเทพอีกแล้ว ตามกากแล้ว creeper ตามกากแล้วโอ้ fuck you yeah แต่ตอนนี้อ่ะคอมกูกากแล้วอ่ะ อ๋อแม่งเลยอ่ะนะครับ เพื่อความลื่นหัวแตกอ่ะในการถ่ายนะครับผมตอนนี้ FPS แย่มาก ตอนแรกจะเอาคอมใหม่ถ่ายนะครับแต่ว่า คอมใหม่ มรณภาพ ไม่งมาใช้ไม่ทันถึงเดือนต้องตายห่าละ โคตรกากอ่ะ อุตส่าห์ซื้อมาจะถ่ายรายการนะโดยเฉพาะแต่มันก็เจ๊งกากนะครับ อะไรประมาณนั้น โอเค เราไปเก็บผลผลิตเราต่อดีกว่า เอ้ายังแอบมีเอ้ากูจะเอาเมล็ดข้าวเก็บทำไมเนี่ยโอ้ยังไม่ได้ปลูกเลย ใจร้อนได้โอ้ใจร้อน โอเคครับ เอาไม่ใช่แดกครับปลูกไปดิ เดี๋ยวนะ ของเต็มว่ะ อ้าวแสดงว่านี่มันโตนานครับถ้าเกิดเกมนี้ถ้าเกิดอะไรที่มันโตนานเอ้าแดกอีกอย่าใจเย็น ทำผลิตผลกันมึงอย่าเพิ่งแดก มันจะแดกอย่างเดียวเลยสตีฟมันหิวครับไม่ใช่สตีฟสิผมคือ พี่แพนเตอร์ นะครับ มันเป็นการปลูกอ้าวหมดครับมึงอยากแดกให้มึงแดกไปเลย ต้องแดกเนื้อครับเอ้ยตรงนี้ขอแดกไอ้นี่แทนแล้วกันนะ โอเคเพื่อความประหยัดนะครับของเนื้อด้วยแล้วก็รอต้นไม้ขึ้นด้วยว่าฟาร์มต้นไม้เราทำเนี่ยถูกไหมแต่กูว่าทำผิดว่ะนะฮะ เหมือนจะทำผิดแต่ก็ไม่เป็นไรครับอ้าวจิบหายนี่ครับผิดของแท้ปลูกผิดที่ครับ ต้องไปปลูกข้างล่างครับลืมไป potato นะฮะ โอเคมันจะกลายเป็นโรงงานเละในบ้านกู ลอยลอยเล่ลอยลอยเล่ถุงเล่อันละร้อยมาซื้อกันแดกเดี๋ยวนี้ <laughs> ถุย เฮ้ยกูเล่นแรงกูเนี่ยแป๊บนะ พอบอกว่าวะ อ่ะ potato เน่า เอาไปทำไมครับลามยังไม่แดกเลยนะฮะ ผมก็รอ 1.6 มาเนี่ยหรือว่ามันมาแล้ววะกูซอกกาวไม่ได้เล่นเกมนานไม่ค่อยว่างเล่นอ่ะนะฮะ หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า 1.6 มายังเอ่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวคอมเมนต์มาด้วยนะ ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่า เราจะอุ้ย <laughs> เราจะอุ้ย เราจะ ทำไมของมันเยอะจังวะ ขอของไปทิ้งก่อน เดี๋ยวครับคอมกากว่ะสงสัย นี่ฟาสแม่งเลยนะฮะ ฟาสนี่คืออะไรปิดการโปร่งแสงของไอ้นั่นนะฮะ ต้นไม้เผื่อจะได้ลื่นขึ้นลื่นขึ้นเยอะเลยเห็นไหมฮะ FPS แม่งขึ้นไป30แล้ว เอากูทิ้งเลยเนี่ยอ๋ออะ เหมือนกูลืมอะไรบางอย่างอ๋อ ใช่แล้วปลูกนี่ให้ครบเหรอ โอ้โห ผมว่านะผมคุกคีกับฟาร์มอะแม่งล่อไปครึ่ง EP แล้ว <laughs> สรุป EP นี้กูมาตั้งชื่อว่าอะไรอะ เกียร์ฟาร์มกันเถอะ เฮียรอคอมใหม่มาก่อนครับ ตอนนี้คอมเก่าอยู่กากๆคอมใหม่อาจจะ render เร็วก็ได้ อาจจะเลื่อนเวลาถ่ายเป็นสัก EP ละชั่วโมงอะไรเงี้ยนะ เผื่อกูติดลมอะไรประมาณนั้นไม่เป็นไร พยายามอัพ EP ติดๆกันนะฮะเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมรอนานนะฮะ แต่ คือช่วงนี้เปิดเทอมอะนะฮะ แล้วแม่งก็ ช้านะครับ กว่าจะลงอะไรอีกโอ้โหแม่งการงานการบ้านโอ้โห อาจารย์นี่ก็สั่งงานอย่างกับสั่งขี้มูกโอ้โห แม่งสั่งรวยกับ M16 อะครับแม่ง <laughs> จริงๆนะเว้ย คือเปิดมาประมาณ 2-3 อาทิตย์แรกอะโอ้โหแม่งบูสัตว์อะ ลืมอะไรวะ อ๋อ ลืมซีดนะครับ เอ้ยซีดนะครับซีด <laughs> ซีด โอเค ตรงนี้ขึ้นไปไงวะ เว้ย ปรับเอฟเฟกต์ให้กากๆหน่อยดีกว่าครับ กูอ่านรายการไม่ได้ดูคอม โอ้ ขึ้นแล้วครับ โอ้โห เป็นไงผมผลิตดอกแรก ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไปลองเลยนะ กูได้ลง timber mod ไว้บอกว่า ที่ขุดแล้วแบบถล่มทลายเละมาทั้งต้นอะถ้าเกิดลงนี่คือชิบหายครับ เพราะว่าเห็นอันตรายมาก บ้านมันก็เจ๊งอะครับ ลองดิ ไอสัตว์ลงด้วยครับ เริ่มอันตรายแล้วครับ เอาไงดีวะ เดี๋ยวต้องทดสอบอะไรบางอย่างครับ ถ้าเกิดเป็นใบไม้ติดกันมันจะพังทั้งต้นไหม ต้นนู้นน่ะ ไม่พังเว้ย ไม่พังเว้ย ดีจริงเลยนะ โอเค งั้นเราก็ตัดกันเถอะนะครับ Yeah baby เอาชิบหาย กูก็แปลกใจนึกว่าทำไมเอาบล็อกนี้มันเป็นก้อนวะ <laughs> โอเคครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ผมผลิตเริ่มขึ้นนะถือว่าโอเคถือว่าโอเค อ่าฮะกูกะถูกปะเนี่ยโอ้โหเป๊ะเป๊ะเห็นไหมเป๊ะโอ้โหสุดเป๊ะโอ้ยกูนี่เก่งถุย <laughs> ชมตัวเองก็เป็นเว้ย กูเนี่ยนะครับ จะเอาอะไรนะ torch torch ไอ้ตรงนี้ปลูกเสร็จยังครับโอเคปลูกละโอเคเดี๋ยวอีก10 นาทีแม่งหมด EP แล้วไวไหมหัวไวนะ ไม่เป็นไรอะจะพยายามอัดทีละนิดแล้วก็พยายามอัพให้ทีๆหน่อยนะฮะ โอ้เพราะว่าไดมันกากนะ นี่อะไรเนี่ย night vision กันไฟยังไม่ได้ลงเหมืองเอาไปเก็บก่อนดีกว่าเนาะ โอ้โหเวล21แล้วเหรอนี่คาราเบนช้านของเฮ้ยเสียงตัวอะไรกูไปนอนก่อนดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน <laughs> โอ้ยหมั่นไส้ต้นไม้ใครของพี่ล็อกแกไหมขอยืมหน่อยคือ GNgamer Survival Game ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์คนเปิดเซิร์ฟอะไรก็ไม่อยู่นะครับแล้วก็คือขอเล่นคนเดียวนะฮะเพื่อความสงบสุขของชีวิตกูนะครับผมอะไรประมาณนั้น โอเค อันนี้เก็บ เดี๋ยวนะ สิ่งที่เราจะใช้ก็ นิดๆหน่อยๆพอแล้วมั้งเฮ้ย หรือกองเลยดีกว่า อันนี้ก็ เก็บไว้ก่อน ธนู ลูกธนู ยังไม่ใช้อะครับ เอ้ย เอามาดีกว่า เผื่อได้ใช้ โอเค เรามาซ่อมธนูดีกว่า Minecraft นะครับ มันมีสูตรซ่อมของก็คือทำงี้ เอามาสามารถเอาของที่ใกล้พังมาบวกกันได้กลายเป็นปกตินะครับ <coughs> ตาย <coughs> อยากชวนเพื่อนมาถ่ายแหละ แต่คือบางครั้งกูเกิดลมอยากถ่ายไง เฮ้ย กูอยากถ่ายวะอะไรเงี้ย แล้วคือเพื่อนไม่อยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่อยู่หรอก บางครั้งกูไม่ได้เรียกมันถ่ายด้วยซ้ำอะ แอบมาถ่ายคนเดียวนะฮะ รู้สึกว่าแม่งมันกว่านะครับ ชีวิตสงบสุขนะครับ ไม่มีใครมาลุกลาน นะครับ โอเค เบบี เวลาทำอะไรมันจะได้แบบสะดวกสบายด้วยนะฮะ คือแบบท่านผู้ชมไม่ต้องรำคาญ ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะทำเสร็จว่าไอ้สัตว์อะไรเงี้ย ขออนุญาตทำหยาบนะฮะ เด็กๆดูก็แยกแยะนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเจอเพื่อน เฮ้ยเหี้ยแม่งไอ้สัตว์ไม่ดูรายการกูเลยงอนมึงละอะไรเงี้ย อู้ลืมนอนลืมนอน แม่กลางคืนนี้ไม่ได้ สายเลือดความบู๊มันอยู่ในตัวครับ <laughs> อ่ะ มีการโปรโมทด้วย Damage Indicator Mod ไก่ข้างบ้านนี่ก็หายครับ เหลือแต่ใบไม้ <laughs> เหมือนวางไปลงศพอ่ะ ลุยครับ เดี๋ยวกูปรับเป็น ไถนี้แม่งเลยนะครับ โอ้บรรยากาศฮีโร่บายสัสๆนะครับ โอ้ลึกลับครับ เอ้ยถุยลึกลับครับ โอ้โห น่าค้นหามากเลยแบบนี้ อันนี้เป็นซีซั่น 2013 นะฮะ เดี๋ยวปีหน้าเราก็จะทำอีกซีซั่นหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยว ก็ปรับแบบเดิมแหละนะครับ โอเค เป็นไอ้นี่ก็พอละ เดี๋ยวมากกว่านี้เดี๋ยวแม่ง โอ้โห สุ่มมืด <laughs> โอเค โอ้โห ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เป็นไง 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 รอเลยนะฮะ เจ๋งว่ะ เฮ้ย มึง เฮ้ย ใจเย็นๆสิลูก ใจเย็นๆสิลูก กูแค่เดินมาหา กูไม่ได้ทำหาอะไรเลยให้มึงเนี่ย โอเค เขาดุนะครับ เขาดุ ใจเย็น ใจเย็น <laughs> เอ้ย เราตัดแต่ข้างล่างไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันจะเกิด after shock เพราะว่าลง Timber Mod นะฮะ เดี๋ยวมันจะเกิดความฮานะครับ ถ้าเกิดพูด <laughs> ไม่คือทั้งแถวเนี่ยที่เราพยายามก่อให้ตายมันจะบลึมอะไรประมาณนั้น โอเค โอเค แล้วก็มี เฮ้ย ทำไมมาเยอะอย่างวะ โอ้ยเฮียอู้ไอ้เฮียเบื่อไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย มาตอนไหนวะ ไอ้สัตว์เอ้ย นี่เลยครับ รสชาติ Survivor เป็นไง สนุกไหมครับผู้ชม เฮียแม่งล่อซะ ขี้หดตดหายเลย มาจากไหนวะ ช่างแม่งเถอะนะครับ โอเค อันนี้เราเว้นยังไงนะ ลืมว่ะ ไปดูก่อน ไม่เล่นนานอ่ะ คือ 4-5 อาทิตย์ถ่ายทีหนึ่ง อ๋อ ออกมาบล็อกหนึ่งแล้วก็ชี้ สรุปเลยมาบล็อกหนึ่งจบ <coughs> แล้วก็แปะ แล้วไงต่อวะ อย่างงี้ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ต่อไปอย่างงี้ อ้าว หรือกูต่อผิดเนี่ย หรือ เอ้า งงว่ะ ต่อไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดตรงกันแสดงว่าถูก เฮ้ย เกมลื่นว่ะ อ้าว กูชมแป๊บเดียวแหลกเลย สตีน เดี๋ยวแป๊บยุงกัด มันต้องตบแบบดิจิตอล เยส โดนด้วย โอ้โห ดีใจ ถูกหวยคนที่หนึ่ง <laughs> โอเคครับ ต่อเลยนะฮะ EP นี้กูขอทำโครงสร้างให้เสร็จก่อนนะ แล้ว EP ต่อไปกูได้ตกแต่งอะไร พอเสร็จแล้วปุ๊บจะได้ทำอะไรต่อ นานนะ นานนะ อันนี้นาน ผมไม่ใช่อันน้อยๆ ไม่ใช่อันน้อยๆ อ้าว อันนี้กูก็ไม่ก่อฐานตรงนู้นเหรอ ไปดูดิ ก่อไงวะ โอเค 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 thank you I เข้าใจ <laughs> ฮะ มันอย่างเงี้ย แล้วก็วิ่งไป ไม่ใช่แม่งวิ่งว่าว ไม่ใช่ว่าวแบบนั้นนะครับ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ผมจะทำอะไรต่อดี ทำหลังคาไงครับท่านผู้ชมช่วยกันคิดหน่อย ถ้าเกิดเป็นพิษปลูกไม้เนี่ย ผมว่าทำเป็นกระจกคุมหลังคานี่จะสวยไหม นะ นะ สวยนะ นะ สวยนะ โอเค สวย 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 ไม่สวยกูต้องว่าสวย <laughs> โอเคครับ <coughs> ก่อนอื่นเรามาวางโครงร่างกันก่อนเลยนะฮะ โครงร่างเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ สำหรับ <coughs> การก่อสร้าง โอ้โห กูจะพูดเป็นหลักเป็นการทำไมเนี่ย โอเค ตามนี้แล้วกันนะฮะ อ้าว ทำไมไม้ยังไม่หันหน้ามาทางนี้ อ๋อ โอ้ กูต้องยุ่งยากอย่างนี้เลยเนี่ย กว่าจะได้ที่วางบล็อกนึง โอเคฮะ ดินนี่ที่ชอบเอามากะไม่ใช่อะไรหรอก คือมันวางง่ายอะ ตีดีดิม นี่นี่นิม กู อะ กู ลืมไปแล้ว <laughs> กลับไปดู อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะ โอ้โห รู้สึกว่ากูก่อสร้างเนี่ยดูดิ โอ้โห ทางเดินแม่งแค่เนี้ย <coughs> แม่งกูเสี่ยงชีวิตมากเลย โอเคครับ อ้าวกำก่อผิด ยากนะเนี่ย ยากนะเนี่ย เฮ้ย ตองนู้นดีกว่าวะ ตองนี้มันจะเปลืองดิน โอเค โอ้โห กูยังมาห่วงเรื่องดินอีกนะครับ ขี้งกขนาดไหนกูเนี่ย อ้าว เอ้า พังไป2อันเลย เห็นไหม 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 อันตรายนะ อันตราย อันตรายว่ะ นะครับ โอเค เราก็ต่อตรงนี้ ขึ้นไป เป็น3 เดี๋ยวแม่งก็ต้องไล่ล่อออกอะ เป็น4โอ้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดพอคุณ ต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆ มันก็จะได้ สตัน เอางี้แล้วกัน คือไม่ได้เตรียมการมานะครับ ก็ขออภัยด้วยท่านผู้ชมนะฮะ คือกูไม่ได้เตรียมการมาแป๊บหนึ่ง เฮ้ย แอบไปเห็นหลังคาบ้านซีรอน ทำงี้ดีป่าวะ เดี๋ยวนะ ต้องกลับมาดูกัน ถ้าเกิดเราต่อตรงนู้นนะครับ ขึ้นไปกับตรงนี้ชนกัน มันจะกลายเป็นสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ นะครับ ซึ่ง สามเหลี่ยมขนาดไหนมัน ค่อนข้างที่จะ เอาสี่เหลี่ยมนะเนาะ ยุ่งยากทำตัดอะไรนะครับนะ โอเค เอาสี่เหลี่ยมนะ ตามนี้ go แต่แน่ๆโอเค สรุปกูวางโครงร่างเสร็จละ โอเคครับ นะฮะ EP นี้กูวางโครงร่างเสร็จนะครับ EP หน้าก็เริ่มไปหาทรายทำกระจกนะฮะ อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวนะ นี่แหละโครงร่างคุณพอจะเห็นภาพไหม เดี๋ยวก็เอากระจกเอาไม้ธรรมดา เอาดิน เดี๋ยวก็เอาไม้ธรรมดาอะไรมาเสริมมาต่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับผม โอเค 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 Hell yeah How you doing guys? ตื้อดือมาชมภาพสวยงามก่อนครับ นี่คือ นะครับ อะไรประมาณนั้นที่ปลูกไม้นะครับ เดี๋ยวนะ ต้องไปดูกล่องละ มีอะไรบ้างวะ โอ้ใส่แต่ไอเทมขยะนี่ว่ะ หวานกูเลยแหละ มีอะไรบ้างเนี่ย Fortune Unbreaking Fortune Unbreaking แม่งนะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ยที่กูถืออยู่เนี่ย อ๋อ Unbreak Unbreak โห นี่เหมืองเก่าอ่ะ คิดถึงว่ะ โอ้ คิดถึงว่ะ เหมือนกลายเป็นสงครามโลกเลยนะฮะ หลังจากที่มาเล่นกันเนี่ย โอ้โหดู จากเหมืองกูกลายเป็นอะไรเนี่ย ได้ข่าวบ้านคนอื่นมีของครับต้องไปแอบจิกมาครับเพื่อความสำเร็จนะครับ นะฮะ โอ้มีหาอะไรครับขึ้นเลย โอเคไม่มีอะไรแล้วครับ EP นี้ก็มาวางโครงสร้างให้กันดูนะครับไม่จริงๆจะทำมากกว่านี้แหละแต่เวลามันบีบคั้นเหลือเกินนะฮะเวลาว่างถ่ายก็ไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็จะพยายามหาเวลาว่างมาอัดให้ดูกันนะฮะแล้วก็พยายามหาเพื่อนมาเล่นเพื่อความเมามันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใน EP หน้าครับผมเจอกันไปแล้วไปดิไปดิไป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  โอ้หนูๆอย่าลืมเมื่อดูคลิป GNgamer จบแล้วนะครับชอบก็กดไลค์กันด้วยชอบมากกดไลค์กันโปรดเจ๋งกดแชร์น่าติดตามกด Subscribe นะครับผมและเรายังสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับโดยการที่ไปกดไลค์แฟนเพจ GNgamer หรือหาแฟนเพจได้ตาม description หรือใน channel ของ GNgamer ได้เลยและสามารถเข้าร่วมมาในกลุ่มสามารถโพสต์คลิปเจ๋งๆฮาๆแชร์กันได้ในกลุ่มนี้นะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอบายไปแค่นี้ผมสวัสดีครับเจอกันในน้อง